สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้ามาสาธิตแล้วก็รีวิววิธีการขูดมะละกอนะคะ ให้ได้เส้นสวยตามที่เราต้องการเนาะ บางคนชอบสั้น บางคนชอบยาว แล้วก็คือมันอยู่ที่วิธีการปรับของเราเองว่าจะขูดแบบสั้นหรือแบบยาวเนาะ ส่วนตัวแม่ค้าคือเป็นคนที่ชอบแบบว่าเส้นมะละกอสั้นๆ เนาะ วิธีการขูดเลยง่ายๆ แล้วก็เตรียมมาแล้วนะจ๊ะ วิธีการขูดง่ายมากเลยจ้า จับให้แน่น เอาด้านนี้ลงนะ คือชอบสั้นมาก เห็นไหม ขูดง่ายไหม เห็นไหม แม่ค้าจะจับแบบนี้ แล้วก็ลงนะคะ คมมากค่ะ นะคะ เส้นที่ได้ดูค่ะ นะคะ ลูกค้าบอกว่าบางคนทำไมแบบว่าสอนวิธีการขูดหน่อย อันนี้คือวิธีการที่แม่ค้าขูดนะ เห็นเส้นไหม คือเส้นจะดูแบบใหญ่อะ แล้วก็กรอบด้วยนะ นี่เส้นประมาณนี้ ที่แม่ค้าบอกว่าไม่ชอบแบบว่ายาว แม่ค้าจะชอบสั้นๆ อย่างเงี้ยค่ะ กดเข้าไป รูดลง